สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ผมจะเล่าเรื่อง ผีให้ฟัง เรื่องผีกลาก แต่ว่าผีที่มีผลงานการแสดงมากที่สุดในประเทศไทยก็คือผีกระสือกับผีปอบ ผีกระสือนั้นมีอยู่ทุกภาคแหละในประเทศไทยเนี่ยภาคเหนือก็มีอีสานก็มี แต่ภาคใต้นั้นไม่ค่อยมี ไม่รู้ว่าผีกระสือ กับผีกลากมันเป็นชนิดเดียวกันหรือเปล่า นะ ผีกลาก ที่อยู่ปากใต้นี่ที่คนใต้เขาเรียกกันนี่ ก็จะเป็นแสงไฟกระพริบวาบวาบมองเห็นอยู่ไกลๆคล้ายๆกระสือ ผีกลากนั้น ตามปรากฏหลักฐานตำนานเนี่ย ก็ไม่มีตำนานไม่ปรากฏ ว่ามันจะเป็นพิษเป็นภัยกับใคร แต่ก็มีแต่ผู้หญิงเท่านั้นนะครับที่เป็นผีกลาก ไม่เคยเห็นใครพูดถึงผีกลากที่เป็นผู้ชาย เขาบอกว่าผีกลากนี่สืบทอดกันมาเป็นทอดๆโดยการรับเป็นมรดกเป็นทายาท คือจะต้องมีลูกหลานหรือใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย มารับมรดกผีกลากไป นะถ้าไม่มีคนรับเนี่ย ผู้ที่เป็นผีกลากก็จะตายไม่ได้จะต้องทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้นแหละ คนเป็นผีกลากจึงมักจะหนีผู้คนไปอยู่ในป่า ในภูเขาหรือในถ้ำในเถื่อนในดงทึบๆตำนานผีกลากนั้นเป็นหญิงชราก็บอกว่าเป็นหญิงชราผอมดำหลังโกง ผมเผ้าก็กระเซาะกระเซิง ลูกตานี่ก็จะมีตาขาวมากกว่าตาดำ มักอาศัยอยู่ในที่มืดๆในที่ที่แสงอาทิตย์ส่องไม่ค่อยจะถึง เช่นในถ้ำหรือไม่ก็จะอยู่กลางป่าทึบๆ ผมนี่ได้เจอกับ <coughs> คุณลุงสว่างผมเรียกแกว่าลุงหว่าง คนที่เล่าเรื่องผีกลากให้ผมฟังนั้น แกยืนยันเลยครับว่าผีกลากนั้นมีอยู่จริง ลุงหว่างนี่แกเป็นคน อำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช ในสมัยที่แกเป็นเด็กอายุ9 ขวบ 10 ขวบนั้นแกบอกว่าบ้านแกนี่พอเดือน12น้ำนองเต็มท้องทุ่งเนี่ย แกกับเพื่อนซีปึ๊กของแกคนหนึ่ง คือลุงพงแกเรียกว่าไอ้พง แกบอกว่าบ้านไอ้พงกับบ้านแกนั้นอยู่ติดกัน แกสองคนจึงมักจะชวนไปฟันปลา ไปหาปลาตอนกลางคืนเป็นประจำในฤดูน้ำหลาก การฟันปลาก็คือการฟันด้วยมีดพร้าเล่มเล็กๆใบมีดพร้านี่จะต้องบางและพร้าจะต้องมีน้ำหนักเบาด้ามพร้าก็ต้องเบา เพราะว่าต้องฟันอย่างรวดเร็ว รวดเร็วและแม่นยำไม่งั้นก็จะไม่ทันกับไอ้ความว่องไวของปลาเพราะปลามันขึ้นมาเล่นน้ำ ระริกระรี นะมันก็ว่ายเร็วไปไปมามาซ้ายขวาขวาซ้ายอยู่ตรงทางน้ำไหลนั่นแหละ ถือพระคนละเล่มตะข้องคนละใบ สมัยก่อนนั้นใช้ ตะเกียงแก๊สเขาเรียก เป็นตะเกียงแก๊สที่ใช้ถ่าน มีพวยแก๊สคาดที่หน้าผากหรือว่าพวยแก๊สนั้นเราจะถือไว้ก็ได้ แล้วก็มีตัวกระป๋องใส่ถ่านแก๊สเนี่ย ก็จะแขวนไว้ที่เอว ถ่านแก๊สก็จะเป็นก้อนๆคล้ายๆก้อนหินสีเทาๆเมื่อใส่ น้ำลงไปในกระป๋องแก๊สเนี่ยแก๊สก็จะ ฟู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  เป็นระเหิดนะ แก๊สก็จะระเหยนะแล้วก็เดินมาตามท่อยาง ไปโผล่เป็นเปลวไฟเล็กๆตรงพวยแก๊ส บางทีก็แต่ส่วนใหญ่นี่ คนที่กรีดยางพาราก็สมัยก่อนก็ใช้แก๊สนะจะคาดไว้ที่หน้าผาก ลุงว่างแกบอกว่าตัวแกเองก็ไม่เคยเจอผีกลากแบบจังๆมาก่อน มีแต่เห็นแสงวาบวาบวับวาบอยู่กลางทุ่งไกลๆนั่นแหละ เขาว่าผีกลากมันก็ออกมากินเขียดกินปลาในตอนน้ำหลากเหมือนกัน ฤดูน้ำหลากในทุ่งกว้างนั้นจะมีคนหาปลากันมาก นะจะเห็นเป็นแสงไฟแสงตะเกียงแก๊สเนี่ยวับวับแวมแวมอยู่ไกลๆเนี่ย บางทีก็หายไปเลยแล้วก็ปรากฏเป็นแสงไฟขึ้นมาใหม่ นั่นคือคนหาปลาเป็นแสงตะเกียงไม่ใช่ผีกลาก ผีกลากนั้นแสงไฟจะเหลืองกว่าจะเหลืองอมเขียวๆ และก็จะแลบวาบวาบเนี่ยจะเป็นจังหวะสม่ำเสมอ จะไม่ดับหายไปนานๆผีกลากนั้นมันจะกลัวคนจะไม่เข้าใกล้คน ลุงว่างบอกว่าถ้าคืนไหนไปฟันปลา กันหลายๆคน4 คน 5 คนเนี่ยพวกแกก็จะเกิดความคึกคะนอง วิ่งไล่จับผีกลากกันซึ่งผีกลากก็จะกลัวแล้วก็ลอยวาบวาบหนีห่างไป แต่พอพวกแกวิ่งกลับผีกลากก็จะลอยวาบวาบตามมาอีกตามมาห่างๆพวกแกก็จะวิ่งไล่อีกผีกลากก็จะลอยถอยไปอีก แต่พอพวกแกหยุดผีกลากมันก็จะหยุดพอแกตามมันก็หนีเป็นอย่างเงี้ยจนเป็นเรื่องสนุกสนาน บางทีก็ตะโกนว่าเข้ามาสิเว้ยไอ้ผีหน้าโง่ไอ้ผีขี้ขลาด ไอ้ผีควาย มึงแน่จริงก็ตามกูมาสิวะแล้วก็หัวเราะกัน เป็นเรื่องขบขันนะ ท้องทุ่งนาที่แกไปหาปลานั้นเป็นทุ่งนาขนาดใหญ่ กว้างที่สุดลูกหูลูกตาเชียว ล้อมรอบไปด้วยหมู่บ้าน นะมีหมู่บ้าน3หมู่บ้านที่ล้อมรอบทุ่งนานี้ก็มีบ้านสะพังที่แกอยู่ ที่ลุงวางแกอยู่แล้วก็ ทาง ซ้ายก็เป็นบ้านคลองใหม่ทางขวาก็เป็นบ้านป่าแชง หมู่บ้านเหล่านี้ติดตำบลเสาธงอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช ทุ่งนี้กินพื้นที่เกือบ1,000 ไร่ แต่ว่ากลางทุ่งนานั้นมีป่าดิบหนาทึบ ที่ไม่ใช้เป็นทุ่งนาคือไม่ได้ปลูกข้าวอยู่ที่หนึ่ง ชาวบ้านเรียกว่าป่ายายพวน ที่เรียกว่าป่ายายพวนก็เพราะว่า ทั้งป่ามีบ้านยายพวน ปลูกอยู่หลังเดียวโดดโดดกลางป่า ผัวยายพวนนี่แกเป็นคนภาคอื่น แต่ก็ตายไปนานแล้วลุงหว่างบอกว่าแกก็ไม่เคยเห็น ยายพวนนั้นแกมีลูกสาว2 คน แต่ก็ไม่ได้อยู่กับแกและก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหน นานๆยายพวนแกถึงจะออกจากป่ามาสักครั้งหนึ่งคนไม่ค่อยเห็นแกหรอก แต่ก็อาจจะเจอแกโดยบังเอิญในบางครั้ง แกจึงเป็นคนลึกลับ คนแก่คนเฒ่าบอกว่าป่ายายพวนนี่ผีดุ แม้แต่ชาวบ้านที่เป็นผู้ใหญ่ก็ไม่มีใครเข้าไป เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันรกมากมีต้นไม้ขนาดใหญ่ ขึ้นมาบดบังแสงอาทิตย์ไปหมด ใต้ต้นไม้ก็เต็มไปด้วยเถาวัลย์ไม้เลื้อยต่างๆพวกหวายต่างๆพวกหวายลิง อีกทั้งยุงก็เยอะทากนี่ก็เยอะชุกชุมยัวเยี้ยไปหมด คนที่เคยเจอยายพวนโดยบังเอิญนี่บอกว่ายายพวนนี่ แกเป็น ผอมมากหลังค่อม ผมนี่ขาวเป็นกระเซิงยาวถึงบ่า แกกินหมากจนฟันเนี่ยดำปีตาแกก็ฝ้าฟางเป็นสีขาว เวลาแกยิ้มแต่ละทีนี่ยังกัดสะแยะถ้าคนขวัญอ่อนนี่แทบจะไข้หัวโกรนทีเดียว และผู้คนเขาก็เคยซุบซิบกันว่า ยายพวนนี่แหละแกเป็นผีกลาก ต่อมาลุงหว่างบอกว่าที่บ้านแกนั้น มีน้าคนหนึ่งแกชื่อนาชีพแกมาเที่ยว นาชีพนี่แกอายุราวๆสัก30 ปี แกก็มาเที่ยวที่บ้านพอดี ในช่วงที่น้ำหลากพอดี นาชีพนั้นปีก่อนๆแกเคยขับรถไถนา มากับเจ้าของรถมาติดติดกันหลายปีแล้วมารับจ้างไถนา สมัยนั้นรถไถนี่เป็นรถฟอร์ด 6,600 สีน้ำเงิน รถไถนี่ก็จะมาจอดพักที่บ้านของลุงหว่างเพราะว่าพ่อของลุงหว่างนี่จะเป็นคนประสานกับเจ้าของนาเจ้าต่างๆเพื่อที่จะหางานให้รถไถได้ไถ เจ้าของรถก็จะแบ่งรายได้ให้ด้วยเป็นค่าเหนื่อย และก็อีกอย่างหนึ่งนาพ่อแกก็เจ้าของรถไถเขาก็จะไถให้ฟรีไม่ต้องเสียเงิน และแกกับนาชีพก็เลยสนิทสนมกันเพราะว่านาชีพก็มาไถนาทุกปี มาอยู่ทีหนึ่งเป็นเดือนเดือน2 เดือน คืนหนึ่งนาชีพ กับพ่อของลุงหว่างแล้วก็แกบอกว่ามีลุงอีกคนหนึ่งชื่อลุงคลิ้งบ้านอยู่ ใกล้ๆกันอีกนั่นแหละตั้งวงกลุ่มเหล้าขาว35 ดีกรีกันมาตั้งแต่ตอนเย็น คืนนั้นหลังจากเลิกวงเหล้าประมาณ3 ทุ่ม ไม่รู้นาชีพแกนึกสนุกอะไรขึ้นมา ลุงหว่างบอกว่าทั้งๆที่แกก็รู้สึกว่าจะเมาได้ที่ แกเอ่ยปากชวนลุงหว่างไปหาฟันปลา ลุงหว่างแกก็ขี้เกียจเพราะว่าดึกแล้ว แต่พ่อแกก็บอกว่าไปฮะ พ่อแกพูดแกบังคับ ไปนะไปเป็นเพื่อนอาชีพเขาหน่อย จะได้เป็นเพื่อนกัน ลุงหว่างแกก็เลยไปเรียกเจ้าพงเพื่อนแกไปด้วย แกบอกว่าคืนนั้น3 คนถือพระคนละเล่ม แต่ว่าตะข้องกับตะเกียงแก๊สน่ะมีอยู่ชุดเดียวอยู่ที่นาชีพ การฟันปลานี่จะต้องไปหาฟันที่น้ำตื้นๆ คือน้ำตื้นแต่น้ำไหล พวกปลาหมอปลาดุกก็จะออกมาเล่นกับสายน้ำนี่แหละ เล่นน้ำตอนกลางคืน บางทีบนถนน ที่น้ำไหลผ่านไหลจากคูด้านโน้นไปคูด้านโน้นด้านนี้ ที่มันไหลผ่านถนนก็จะมีปลาขึ้นมาเล่นน้ำเหมือนกันปลาก็จะมาว่ายน้ำริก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  เราก็เลือกฟันเอาได้ เดินฟันเอาตามถนนก็ยังได้ไม่ต้องออกไปทุ่งนาลำบาก แต่ถ้ากลางทุ่งนานี่พอไปพบตรงไหนน้ำไหลนี่น้ำมันจะผ่านคันนา นาชีพแกก็จะฟันฉับฉับฉับมือซ้ายแกเนี่ย ถือสายพวยแก๊ส ไม่ได้คาดหน้าผากแล้ว เพื่อว่า จะได้ส่องหาตามผืนน้ำได้ง่าย มือขวาแกก็ถือปลา นาชีพนี่แกฟันปลาฝีมือมาก เนื้อปลาไม่มีเสียเลย แกจะเลือกฟัน ที่หัวปลา ให้คมปลาเนี่ย ปาดแฉลบออกไปออกทางปากปลานั่นแหละ พวกเราก็จะคอย จับปลาใส่ตะข้องแล้วก็ต้องตะครุบต้องจับอย่างรวดเร็วเพราะว่าปลาที่ถูกฟันแบบนั้นน่ะมันจะดิ้นได้อยู่มันยังไม่ตายทันที คืนนั้นก็เห็นพวกหาปลาคนอื่นๆเนี่ยเห็นแสงแวมแวมอยู่ไกลๆหลายคนอยู่เหมือนกัน เฮ้ยเราไปหากันทางโน้นดีกว่าได้ยินเสียงน้ำไหลวะ แกหันไปทางป่ายายพวน โอ้ยอย่าไปแล้วครับนั่นมันป่ายายพวนไม่มีใครเขาเฉียดไปหรอกทำไมอ่ะ นาชีพแกถาม เขาว่าผีดุครับ โอ้ยกูจะบ้าตายไปไปไป เฮ้อ นาชีพ ว่าแล้วก็แกก็เดินย่ำกอหญ้าสวบสวบสวบไปอย่างรวดเร็ว ลุงวางบอกว่า แกก็เข้าไปดึงแขนนาชีพ ส่วนเจ้าพงก็ทำหน้าไม่ค่อยดีทำตาเลิกลัก นาไม่ได้อยู่ที่นี่นาจะไปรู้อะไร ปัดโถเว้ยมึงแล้วก็คนแก่ที่ไหนวะมันหลอกเด็กอยู่ได้ ว่าแล้วแกก็ย่ำก้าวลุยน้ำย่ำพงหญ้าไปอย่างรวดเร็ว ลุงวางกับลุงพงนี่ไม่มีไฟนี่ก็เลยต้องจ้ำตามไปติดๆ เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆแกก็เดินเข้าไปในป่า เพราะว่า นาชีพนี่แกเป็นผู้ใหญ่แกเดินได้เร็ว แต่ลุงวางกับเพื่อนแกนั้นยังเป็นเด็ก ก้าวแต่ละก้าวนี่กว่าจะข้ามพงหญ้าไปได้นี่ก็ลำบากยากเย็นตามนาชีพไม่ทัน ทีนี้นาชีพก็เดินเข้าไปในป่าลุงวางแกก็เลยตะโกนถามว่านาชีพนาชีพ เข้าไปทำไม ได้ยินเสียงน้ำไหลวะมันต้องมีปลาแน่ๆ แกหันมาบอกแล้วแกก็เดินต่อไปเพื่อให้ถึงที่น้ำไหลอย่างรวดเร็ว ลุงวางกับเพื่อนแกนี่มัวแต่ก้มปลดเชือกพันแข้งพันขาเถาวัลย์เดินยากลำบาก มัวแต่จะก้มก้มเงยเงยพอเงยหน้าขึ้นมาอีกทีก็ไม่เห็นแสงไฟกับนาชีพซะแล้ว ต้นไม้นี่มันหนาทึบ และความรกของป่านี่มีต้นไม้ใหญ่มั่งต้นกระเพาะมั่งนี่มันบังแสงไฟไปหมด นาชีพนาชีพ ลุงวางบอกว่าแกร้องเรียกแต่ก็ ไม่ได้รับขานตอบหรอกได้ยินแต่เสียงน้ำที่ไหลคลักคลักคลักลงสู่ที่ต่ำน้ำหลากมากในฤดูฝน เฮ้ยยุ่งนะสิเว้ย นะ ลุงวางแกบอกเจ้าพง เจ้าพงก็บอกรีบไปอะรอช้าก็ยิ่งไม่ทัน เจ้าพงว่างั้น แกกับเจ้าพงก็รีบแหวกเถาวัลย์รุดหน้าไปเรื่อยๆอย่างรีบที่สุดแต่ก็เวียนไปเวียนมาอยู่กลางป่านั่นแหละ ไม่รู้ออกทางไหน มืดก็มืด ไม่รู้ทิศไหนไปทางไหน หัวใจก็ชักกลัวขึ้นมาแล้ว ป่าเนี่ยมันทึบซะจนมองไม่เห็นท้องฟ้าเลยไม้ใหญ่นี่มันแผ่กิ่งก้านเบียดซ้อนกัน จนแทบจะไม่มีช่องว่าง นาชีพนาชีพวูวูโอ้ ไม่มีเสียงตอบ ได้ยินแต่เสียงน้ำไหลอย่างเดียว เสียงฟ้าลั่นดังครืนครืนครืนฝนจะตก แกก็นึกว่าตายละฝนกำลังจะตกลงมาประเดี๋ยวเท่านั้นแหละแกบอกว่า มันก็ลงมาเป็นห่าใหญ่อย่างกับฟ้าถล่ม ทีนี้ฟ้าก็แลบแปลปลาแปลปลาบางทีก็ผ่าเปรี้ยงผ่าลงมาข้างๆแกนั่นแหละ พอฟ้าแลบทีหนึ่ง แกกับเจ้าพงก็พอได้เห็นหน้ากันแวบๆทีหนึ่งแต่ก็ไม่รู้จะไปทางไหนมันมืด มันรกทึบซะจนไม่รู้เหนือรู้ใต้ ทีนี้หนาวก็หนาวฝนก็ตก แกนี่ต้องเอามือลูบหน้าเป็นระยะระยะเพราะว่าน้ำฝนนี่มันตก แล้วก็เข้าตาแก เฮ้ย เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆดีกว่าเว้ย อย่าเดินไปอย่าอ้อมไปอ้อมมาเนี่ย เราจะหาทางออกไม่ได้ ถ้าเราตรงไปอย่างเดียวมันก็ต้องออกจากป่าจนได้ เพราะว่าไอ้รอบๆป่านี่ มันก็เป็นทุ่งนาทั้งหมดนี่หว่า ใช่ไหม แกบอกว่าเจ้าพงออกความเห็น แกก็บอกว่าจริงว่ะงั้นรีบไปเลย แกกับเจ้าพงเพื่อนแกนี่เดินไปสักพัก ก็โผล่ไปเจอบ้านหลังหนึ่ง อยู่กลางป่า มันเป็นบ้านไม้หลังเก่าๆมีใต้ถุนสูง แกสองคน กับเจ้าพงก็ไปนั่งหลบฝนอยู่ใต้ถุนบ้านนี่แหละ นั่งบนแคร่ไม้ไผ่เก่าๆผุๆ แต่ว่าเงียบบนบ้านนะไม่มีใครเลย แสงตะกงตะเกียงก็ไม่มีมืดสนิท ไม่มีแสงใดๆไม่มีเสียงผู้คนเลย รอบๆบ้านนี่ก็เป็นที่โล่ง เนื้อที่นี่ที่เป็นที่โล่งเตียนอยู่รอบๆบ้านนี่ก็สักประมาณหนึ่งงาน แกสองคนก็นั่งตัวงอด้วยความหนาว นะนั่งอยู่พักใหญ่ท่ามกลางความมืด น้าชีพก็เดินมาแต่ไกล ก็เห็นน้าชีพนี่ ถือตะเกียงเดินตรงเข้ามา แกก็รู้สึกดีใจสองคนก็ยิ้มออกมาได้ น้าชีพมาถึงขอบ ชายป่า แกสองคนก็เดินเข้าไปหาน้าชีพ น้าชีพ ลุงวางแกตะโกนเรียก แต่น้าชีพไม่ตอบแต่กลับหยุดกึก แกสองคนก็เดินเข้าไปหา แต่น้าชีพกลับถอยเข้าไปในป่า แสงตะเกียงห่างออกไปห่างออกไป แกสองคนก็วิ่งตามละ ตะโกนแข่งกันน้าชีพน้าชีพ วิ่งไล่กวดวิ่งไล่กวด ทางโน้นก็ถอยห่างไปเรื่อย พอจวนถึงตัวใบหน้านั้นก็หันมาหาแก แกกับเจ้าพงนี่ตาเหลือกเลยลุงหว่างแกบอกว่าแกนี่เยี่ยวแตกรถกางเกงร้อนชา มันเป็นหน้ายายแก่ ยังกับมีอายุสัก 2-3 พันปีและก็อัปลักษณ์น่าเกลียดน่ากลัวที่สุดเท่าที่แกเคยเห็นมา ใบหน้านั้นขาวซีด ผมนี่ยาวแต่ว่าขาวๆเทาๆเป็นกระเซิง มีแต่ตาขาวล้วนๆสะแยะยิ้มให้แกนี่เห็นฟันดำปิดปี รอบๆปากนี่ไม่รู้เลือดหรือน้ำหมากแดงเกลอะกรัง รอบๆหัวก็มีแสงไฟวาบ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 ขึ้นมาแสงเขียวๆเหลืองๆแกสองคนหันหลังกลับร้องวากวากวาก วิ่งอย่างสุดขีดไม่รู้ว่าวิ่งไปทางไหนคือขอให้ไปให้พ้นจากใบหน้าหน้าสยดสยองนี่ก็พอ ลุงวางแกบอกว่าแกน่ะมารู้สึกตัวที่บ้าน มีพ่อกับแม่นาชีพและก็ไอ้พงเพื่อนแกนี่อยู่กันครบ แม่นี่ก็ต้มน้ำ เอาผ้ามาชุบน้ำแล้วก็บิดเช็ดหน้าเช็ดตัวให้แก ด้วยความหนาวที่ว่าแกตากฝน ทำให้แกนี่เป็นไข้อยู่หลายวัน ไอ้พงบอกว่า ระหว่างที่วิ่งหนีด้วยความกลัวสุดขีดกันอยู่นั้น แกบอกว่า ลุงวางนั้นวิ่งมาชนกับนาชีพ แล้วก็ตกใจหมดสติไปเลย ส่วนนาชีพเองนั้นก็หลงทางเที่ยวเรียกหาพวกแกอยู่เหมือนกัน แต่ด้วยเสียงฝนตกหนักฟ้าคำรามแล้วก็เสียงเนี่ยน้ำไหลดังแรง เลยเรียกกันไม่ได้ยิน นาชีพบอกว่าแกก็เที่ยวเดินหาเสียงน้ำนั้นก็หาไม่พบไม่รู้มันอยู่ตรงไหนแกหาไม่เจอ ต่างฝ่ายต่างก็เที่ยวหากันในป่าเลยทีนี้ แก๊สของแกก็หมดกระป๋อง แกก็ต้องเดินเดาสุ่มเหมือนกับคนตาบอดเหมือนกัน แม่ลุงวางบอกว่า พวกแกน่ะเจอผีกลาก แต่ว่าจะเป็นผีกลากยายพวนหรือเปล่านั้นไม่รู้ เพราะว่าผีกลากจะไม่ยอมให้ใครพบเห็นง่ายๆ แต่ว่าแกบอกว่าแกก็สงสารแต่นาชีพนั่นแหละที่ต้องแบกแกกลับบ้านด้วยความทุลักทุเล ข้ามน้ำข้ามพงหญ้ากันกว่าจะถึงนี่ก็เหนื่อยหักๆแกบอกว่าปัจจุบันป่ายายพวนนี่มองไม่เห็นแต่ไกลซะแล้วเมื่อก่อนนี่ถ้าขับรถมาตามถนนเข้าหมู่บ้านนี่ ก็จะเห็นป่าอยู่ลิบๆแต่ปัจจุบันนี่ชาวบ้านเขาไม่ได้ทำนาแล้ว มันก็เลยกลายเป็นสวนปาล์มสวนปาล์มนี่ต้นปาล์มนี่ก็จะบัง มองไม่เห็นป่ายายพวนอีกเลย แล้วก็ไม่รู้สภาพมันเป็นยังไงตอนนี้เพราะว่าแกบอกว่า หลังจากนั้นแกก็ไม่